มื้อนี้ก็จัดให้คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เอาแต่เด่นกับรอง จบ จัดไปครับมื้อนี้ เน้นๆ เนื้อๆ วันนี้ เผื่อชอบนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง ในการเสี่ยงโชคนอยลาววันนี้นะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปครับวันนี้ ทั้งลาวทั้งนอย เฉพาะกิจกาชาด พิเศษปกติ VIP ว่าไป ชอบนอยใดก็จัดไปพี่น้อง ทั้งนอยทั้งลาวนะ จัดไปครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ โชคหมานๆ พี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ ขอให้เข้าเป๊ะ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 บนล่าง